โครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด การอ่าน และการเขียนภาษาไทย ด้วยเทคนิค Scaffoding โรงเรียนอนุบาลบรรพตพิสัย วัดส้มเสี้ยว ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลบรรพตพิสัย วัดส้มเสี้ยว เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 475 คน ผู้บริหาร 2 คน และจำนวนครู 30 คน บริหารงานโดย นางสาวอุษา ตั้งตระกูล ผู้อำนวยการโรงเรียน นายภานุพงษ์ ทาจ๋อย รองผู้อำนวยการโรงเรียน ครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ข้อมูลนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด การอ่าน และการเขียนภาษาไทย ด้วยเทคนิค Scaffoding ป.1 จำนวน 11 คน ป.2 จำนวน 8 คน ป.3 จำนวน 12 คน ป.4 จำนวน 4 คน ป.5 จำนวน 10 คน และ ป.6 จำนวน 9 คน รวมทั้งสิ้น 54 คน แนวทางการพัฒนาการพูด อ่าน และเขียนภาษาไทย มีการประชุมครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เพื่อชี้แจงแนวทางและการวางแผนการดำเนินงาน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนโดยใช้แบบทดสอบการอ่านเขียน และใช้ชุดกรองก่อนฝึก วิธีดำเนินการพัฒนานักเรียนในกลุ่มเป้าหมาย จัดสอนเสริมในช่วงพักกลางวัน และหลังเลิกเรียน แบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มย่อย สอนในชั่วโมง
ตัวนี้ตัวอะไรคะ บอใบไม้ ตัวนี้อะไรลูก มีอะไรที่เหมือนกัน หัวมันเป็นอะไรคะ หัวออก หัวไปทางเดียวกัน มีอะไรที่ต่างกัน มีหางนะคะ นี่คือบอใบไม้กับปอปลา มีตัวอะไรอีกที่เขียนเหมือนกันและต่างกัน มีอะไรอีกคะ เก่งมากเลย มีผอผึ้งกับฝอฝา ผอผึ้งกับฝอฝา อันนี้ตัวอะไร ผอผึ้ง ตัวนี้ตัวอะไรคะ เหมือนกัน ตรงไหน หัว หัวเป็นไง หัวออกหรือหัวเข้า หัวเข้า อะไรที่ต่างกัน หาง อะไรหางสั้น อะไรหางยาว ฝอฝา นะคะ
อันนี้นะ เต่า เดี๋ยวคุณครูจะถามทีละคน เกล เกล เกลครับ ตัวนี้อะไรคะ มอม้า เยี่ยมมากเลย เกล ตัวนี้อะไรลูก อะไรคะ ดังๆ อะไรคะ ปอปลา อันนี้อะไร บอใบไม้ มันเหมือนกันหรือต่างกันยังไง อะไรนะลูก ปอปลาหางยาว บอใบไม้หางสั้น
ใช้สื่อการสอนที่มีความหลากหลายและน่าสนใจ รวมทั้งให้แรงเสริมนักเรียน เช่น รางวัล คำชมเชย ผลการพัฒนา นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ การพูด การอ่าน และการเขียนภาษาไทย ด้วยเทคนิค Scaffoding จำนวน 54 คน มีการพัฒนาการอ่าน การเขียนที่ดีขึ้นทั้งหมดอย่างต่อเนื่อง สรุปปัญหา อุปสรรคในการแก้ปัญหา ด้านตัวครู การจัดการเรียนการสอนยังไม่กระตุ้นความสนใจของนักเรียน ด้านนักเรียน พื้นฐานความรู้ที่แตกต่างกัน สมาธิและความตั้งใจมีน้อย ปัญหาทางการเรียนเฉพาะด้าน ด้านผู้ปกครอง ไม่มีเวลาในการฝึกอ่านเขียน เพราะต้องทำงาน นวัตกรรมในการแก้ปัญหา ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active Learning การจัดหาผลิตสื่อ โดยการใช้สื่อมัลติมีเดีย ใช้วิดีโอ เพลง หรือแอปพลิเคชัน ที่ออกแบบมาเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน แนวทางแก้ไขปัญหาของโรงเรียน สนับสนุนการวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาการอ่านเขียน บูรณาการการสอนอ่านเขียนในทุกรายวิชา คัดกรองและระบุนักเรียนที่มีปัญหาการอ่านเขียน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเขียนอย่างสม่ำเสมอ เช่น ประกวดคัดลายมือ การอ่านทำนองเสนาะ การประกวดเรียงความ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง เพื่อขอความร่วมมือในการแก้ปัญหา